สวัสดีค่ะพบกับ Tida Channel เช่นเคยคลิปนี้ Tida Channel จะรายงานทั้งหมดสี่เรื่องนะคะนั่นก็คือหนึ่งอ่างเก็บน้ำหินตะโง่ที่อำเภอปักธงชัยแตกนะคะสองอัปเดตหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศเมียนมาและสาม อัปเดตแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาค่ะและสี่พยากรณ์อากาศประจำวันนี้วันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาอัปเดตกันเลยในส่วนของพี่น้องชาวโคราชนะคะมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่าแย่แล้วไม่ว่าจะเป็นใต้เขื่อนหรืออำเภอต่างๆของโคราชนะก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรับมือแผนสิบแผนสิบเอ็ดไว้เลยค่ะเพราะตอนนี้อ่างเก็บน้ำหินตะโง่ตำบลลำนางแก้วอำเภอปักธงชัยแตกแล้วค่ะซึ่งก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนตำบลดังต่อไปนี้นะคะได้แก่ตำบลลำนางแก้วตำบลบ่อปลาทองอำเภอปักธงชัยให้เก็บของขึ้นที่สูงและเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันค่ะก็เป็นกำลังใจให้พระคุ้มครองนะคะอำเภออื่นก็อย่าชะล่าใจช่วงนี้บอกแล้วว่าหย่อมความกดอากาศต่ำผุดขึ้นมาต่อเนื่องและมีโอกาสกลายเป็นพายุโซนร้อนได้ระมัดระวังด้วยค่ะเก็บของได้เก็บของเลยพืชพันธุ์ต่างๆผลผลิตต่างๆก็เตรียมตัวรับมือไว้ให้ดีจ้าในส่วนของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิงนะคะก็ได้มีการแจ้งเตือนมาดังต่อไปนี้ว่า เนื่องจากเกิดฝนตกหนักในเขตพื้นที่รับน้ำเหนือเขื่อนลำพระเพลิงนะคะทำให้มวลน้ำจำนวนมากไหลลงเขื่อนลำพระเพลิง ขอให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตตำบลลำนางแก้วตำบลตะขบตำบลสุกเกษมตำบลงิ้ว ตำบลนกออกตำบลดอนตำบลเมืองปากเก็บของขึ้นที่สูงและอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยอันนี้เป็นหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เรามาต่อในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงมีผลกระทบในช่วงวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะมีฝนเพิ่มฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ระมัดระวังกันด้วยหลายๆคนอาจจะสับสนแต่ก่อนหน้านี้มันเป็นพายุระดับสอง Depression นะคะแล้วอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและไม่มีชื่อ จะมีชื่อก็ต่อเมื่อมันพัฒนากลายเป็นพายุโซนร้อนและชื่อที่จ่อเตรียมตัวที่จะหยิบนำมาใช้นั่นก็คือโซเดลนะคะมาย้ำมาพูดให้ฟังจะได้ไม่สับสนเนาะซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศฉบับที่แปดเรียบร้อยค่ะ จังหวัดที่ต้องระมัดระวังในวันนี้ภาคอีสานได้แก่จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นโคราชบุรีรัมย์ภาคกลางได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะเกิดแผ่นดินไหวขนาด สามจุดสาม ริกเตอร์ที่ประเทศเมียนมาเมื่อเวลา หกโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเนาะ มาต่อกันที่เรดาร์ตรวจฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ตอนตีสี่นะคะตรวจพบกลุ่มฝนที่บริเวณจังหวัดตากนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทเพชรบูรณ์ชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการฉะเชิงเทราประจวบคีรีขันธ์และยะลาค่ะก็มีฝนค่อนข้างชุกทั่วไทยเลยนะคะวันนี้เรามาดูที่พยากรณ์อากาศประจำวันเลย พยากรณ์อากาศประจำวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามช่วงนี้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชา ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักและฝนต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ก็ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักและฝนสะสมไว้ด้วยนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงที่อันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า สาม เมตรเลยนะคะชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้เรามาดูที่ภาคเหนือกันเลยภาคเหนือจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีลมแรงนะคะหลายๆท่านมาคอมเมนต์แล้วนะคะว่าแอดลมแรงมากก็ระมัดระวังกันด้วยจ้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปักหมุดเพิ่มเติมให้กับเด่นชัยนะคะคุณราราวันนี้มีโอกาสฝนตกที่เวลา หกโมงถึงแปดโมงตกอีกที สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงตกอีกทีบ่ายสองยิงยาวไปจนถึงวันพรุ่งนี้ แปดโมงเช้าค่ะปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้า ต่อกันที่บ้านกลางหล่มสักพี่คำไม้นะคะวันนี้มีโอกาสฝนตก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วันพรุ่งนี้มีโอกาสฝนตก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ้า ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงโดยเฉพาะบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและอำนาจเจริญอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกี่ปักหมุดเพิ่มเติมให้เอื้อยดาเด้อแต่ละมือแล้วมาคอมเมนต์ม่วนม่วนมากหลาย มื้อนี้สิมีฝนตกตอนหกโมงยิ่งยาวไปจนฮอดบ่ายสามจ้าตกอีเทื่อหนึ่งทุ่มหนึ่งยิ่งยาวไปจนฮอดตีหนึ่งเนาะจ้าปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ สองจุดสาม มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยเนาะเอื้อยดาโนนสูงโคราชนะคะวันนี้มีโอกาสฝนตกไปจนถึง ห้าโมงเย็นเลยนะตั้งแต่หกโมงเช้าตกอีกทีตอนสองทุ่มปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้า ต่อกันที่ หนองบัวพี่สุภชัยนะคะวันนี้มีโอกาสฝนตก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ วันพรุ่งนี้มีโอกาสฝนตก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ้า บ้านโนนสว่างภูเขียวนะคะวันนี้มีโอกาสฝนตก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วันพรุ่งนี้มีโอกาสฝนตก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จ้า บัวใหญ่โคราชนะคะวันนี้มีโอกาสฝนตกทั้งวันเลยค่ะยิงยาวไปถึง ห้าทุ่มเลยปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้า ภาคกลางจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะปักหมุดเพิ่มเติมให้กับโกรกพระนครสวรรค์นะคะวันนี้มีโอกาสฝนตกที่ หกโมงเช้ายิงยาวไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ สอง มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้า ราชบุรีวันนี้มีโอกาสฝนตกที่เวลา หกโมงเช้าถึงบ่ายโมงตกอีกที หกโมงเย็นถึงตีหนึ่งนะคะปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้านครปฐมนะคะวันนี้มีโอกาสฝนตกตอน หกโมงถึง สิบเอ็ดโมงเช้าปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยตกอีกทีตอน ห้าทุ่มยิงยาวไปจนถึง หกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ค่ะปริมาณน้ำฝน หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้า ภาคตะวันออกจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงโดยเฉพาะจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะกีปักหมุดเพิ่มเติมให้กับสอยดาวจันทบุรีนะคะพี่บรรทูลวันนี้มีโอกาสฝนตกตอน หกโมงตกอีกที แปดโมงยิงยาวไปจนถึง หกโมงเย็นค่ะปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุด หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรตกอีกทีตอน สองทุ่มไปจนถึง ห้าทุ่มค่ะปริมาณน้ำฝนวัดได้ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรอาจจะไม่ตกเลยนะคะเพราะว่าเล็กน้อยเนาะ โป่งน้ำร้อนวันนี้มีโอกาสฝนตกตอน หกโมงตกอีกที เก้าโมงยิงยาวไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้า ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่ชุมพรขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะปักหมุดเพิ่มเติมให้กับประทิวชุมพรนะคะวันนี้มีโอกาสฝนตกที่เวลา หกโมงเช้ายิงยาวไปจนถึง สี่โมงเย็นจ้าปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยนะคะพี่อนันต์และตกอีกทีตอน หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มจ้าภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปักหมุดเพิ่มเติมให้กับกรุงเทพนะคะวันนี้มีโอกาสฝนตกตอน หกโมงถึงเที่ยงปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้าตกอีกทีตอน สี่ทุ่มยิงยาวไปจนถึง หกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้จ้าสมุทรปราการนะคะวันนี้มีโอกาสฝนตกตอน หกโมงถึง สิบเอ็ดโมงปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรและตกอีกทีตอน สองทุ่มถึงตีสองของวันพรุ่งนี้ค่ะปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุด ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจบข่าวค่ะดูแลตัวเองนะคะทุกท่านคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนฝนจะยิงยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะเตรียมตัวรับมือให้ดีไปก่อนนะคะบ๊ายบาย